สวัสดีครับ ตอนนี้ซันอยู่ที่ BTS ช่องนนทรีออกประตู 5 นะครับ ซันกำลังเดินไปสถานี BRT นะ วันนี้จะนั่งรถ BRT ไปทำบุญนะครับ จะไปวัดช่องนนทรีนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันว่าแถวๆนั้นจะมีอะไรบ้างก็คือ เราอาจจะไปทำบุญแล้วก็ไป คาเฟ่อะไรเล็กๆน้อยๆแถวๆนั้นนะครับ ตรงนี้คือสถานี BRT ช่องนนทรีนะครับ อันนี้เราก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปนะครับ แต่ว่าเรามีบัตรอยู่แล้วไง อันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ช่องนนทรี S3 เริ่มต้นที่สถานีสาทรนะครับ วันนี้เราจะไปที่นารา3เนี่ยนารา3อยู่ที่ 15 บาทนะครับ ตลอดสาย ไป แต่ว่าเรามีบัตรแรบบิทอยู่แล้วนะ ก็ใช้บัตรแรบบิทแทน แต่ถ้าใครไม่มีก็คือมาติ๊กนารา3ตรงนี้ได้นะครับ ตอนนี้เราก็ลงมาจาก BRT นาราราม3แล้วนะครับนาราราม3เดี๋ยวเราจะเดินไปทางฝั่งนี้นะ มันจะเป็นทางที่จะไป วัด นนทรีวัด ช่องนนทรีใช่ไหม เดี๋ยวเดินลองเดินไปดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะ <laughs> น่าจะไม่ไกลนะทุกคน ตอนนี้เวลาบ่าย 3ใช่ปะใช่บ่าย 3เนี่ยมันมีร้านข้าวตรงนี้ด้วย อ๋อ อันนี้ร้านคาเฟ่ น่ารักน่ารัก อ๋อร้านข้าว เป็นข้าวด้วยคาเฟ่ด้วย อันนี้ร้านขายของชำ ไปเดี๋ยวลองเดินดูก่อน ตอนนี้เราเดินเข้ามาในซอยนราธิวาสนาครา <laughs> นราธิวาสราชนครินทร์30นะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวเดินไปด้านหน้าแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็จะถึงที่วัดแหละ เดี๋ยวเราไปทำบุญกัน แต่ว่าแถวนี้เขาไม่มีร้านอาหารเปิดเลยเนาะ ร้านคาเฟ่ร้านอะไรเงี้ยไม่มีเลย เดี๋ยวลองเดินดูก่อนเนาะ เฮ้ยมะม่วง โอ้โหเขาไม่มีทางเท้าให้เลยอ่ะ กรุงเทพมหานครส่วนมากไม่เป็นอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีทางเท้าให้คนเดิน ตอนนี้เดินมาแล้วนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาแล้วน่าจะถึงวัดแล้วเนี่ย ด้านนี้เขามีหรือเปล่านะอันนี้เป็น กายภาพบำบัด ร้านตัดผมหลายร้านเลยแถวนี้ แล้วก็มีร้านขายของชำ มีร้านของกินไหม <laughs> นี่บ่าย 3แล้วอ่ะยังไม่ได้กินข้าวเลยทุกคนตื่นมา ตอนประมาณ 10 โมงเช้าแล้วก็ทำนู่นทำนี่แล้วก็เฮ้ยออกไปทำบุญดีกว่า ออกบ้านทุกวันเลย เฮ้ยนี่ร้านขายของชำอยู่ด้านหน้า ถึงแล้ว วัดช่องนนทรีนะครับ นี่คือตั้งใจมาทำบุญที่วัดนี้โดยตรงเลย เดี๋ยวขอเดินไปดูก่อน เขาต้องไปไหว้พระตรงไหนอะ อ๋อเหมือนเขาจะเป็นวัดแบบตรงนั้นปิดไม่ให้เข้า เหมือนจะเป็นวัดแบบ ชุมชน โบราณโบราณนะ นี่ไง อ๋อด้านในพระอุโบสถด้านในไม่ให้เข้าเนาะ เป็นแบบ ของโบราณ โอ้ สาธุ อย่างน้อยก็ได้มา <laughs> อย่างน้อยก็ได้มาแล้วเอ๊ะ เหมือนเข้าได้อยู่นะ เพราะว่ามี เปิดให้เปิดประตูเข้าไปได้ อ๋อเนี่ย ส่วนมากเขาจะแบบปิดประตูกันน้องหมาน้องแมวอะเนาะ ไปเดี๋ยวปิดประตูให้ โหโบราณมาก นี่ทุกคน ตอนนี้คือเราก็นั่งรถ BRT ตรงนี้มันอยู่ใกล้ๆกับ หลายๆวัดนะเนาะอยู่ใกล้กับวัดดานวัด ปริวาสไหมแล้วก็ เซ็นทรัลพระราม 3เลยก็อยู่แถวๆนี้นะครับ นั่งรถอันนี้เรามาได้เลย นั่งรถยาวไป เส้นเดียวกันโหเนี่ยแบบเก่าๆ แต่ว่าด้านใน น่าจะไม่ได้เปิดให้เข้านะครับ ดูบรรยากาศ นี้ โอ้ สาธุ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวตรอกโรงหมูอร่อยแซ่บเสด็จ11กะโหลกนะครับอยู่นนทรีซอย5นะนั่งวินมอเตอร์ไซค์มาจากวัดนนทรีนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่า ตอนนี้เราก็เข้ามากินก๋วยเตี๋ยวนะครับก็จะมีแบบเนี่ยเขาก็จะมีเมนูหลายอย่างนะมีน้ำลำไยด้วยมีน้ำเก๊กฮวยด้วยแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำมีของทอดอุ้ยมีของทอดด้วยอ่ะ แล้วก็กินแต่เกี๊ยวมีเกี๊ยวแบบเนี่ยประมาณ70-80นี่ อ๋อน่ากินเราเลยสั่ง เราก็สั่งอันนี้มานะเนี่ยมันจะเป็นแบบ น้ำก๋วยเตี๋ยว ตอกโรงหมูนะครับก็จะเป็น น้ำเก๊กฮวยนะฮะ <laughs> นี่ มาคน พี่เอาน้ำมาให้สองแก้ว2 ขวด มาคนเดียว ยังไงอะเนี่ย ได้สองอะ มาคนเดียวนี่เลยเห็นไหม เรียบร้อยเลยเราจะ กินก็จะมีเป็นแบบ มันเขามีหลายสาขานะไทยสุทรช่องนนทรีแชมเมงใจก๋วยเตี๋ยวตกลงว่าเดี๋ยวเราจะรอกินแล้วก็เดี๋ยวไปคาเฟ่ด้านข้างแล้วมันจะมีคาเฟ่อยู่หลายๆอันหลังจากทำบุญมาร้อนมากนะ อร่อยมากทุกคนต้มยำแซ่บมาก หลังจากออกมาจากร้านนะครับอันนี้คือร้านที่เรากินมันมีร้านโคตรคั่วอันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารแล้วนี่มีคาเฟ่อยู่ข้างหน้าเดี๋ยวไป แวะคาเฟ่ก่อนอากาศร้อนอยู่ตอนนี้ คือ <laughs> คลิปนี้คือตั้งใจทำบุญแต่ว่าทำบุญแป๊บเดียวแต่ว่ามากินอันนี้เยอะกี่โมงแล้วเนี่ย4 โมง 5 โมง 6 โมงเอ้ยยังมีเวลาอีก2 ชั่วโมง นี่เดี๋ยวเข้าไปร้านนี้เลย เติมเต็ม ตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น ชีสเค้กสตรอเบอรี่นะครับแล้วก็จะมีเป็นลาเต้เย็นนั้นเราก็จะกินให้แบบว่าตื่นๆหน่อยตอนนี้ง่วงนอนมากเลยของร้านเติมเต็มนะครับก็จะมีหลายสาขาอยู่นะอันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศในร้านนะครับก็จะมีแบบ กาแฟมีเค้กมีอะไรต่างๆนานาแล้วก็จะมีแบบจุดนั่งเล่นชิลมากเลยบรรยากาศในร้านดีอยู่ที่นนทรี 5นะครับเนี่ยร้านเขาปิดประมาณ6 โมงเย็นเดี๋ยวเราจะ นั่งแป๊บหนึ่งกินอันนี้แล้วก็เดี๋ยวเราเดินเข้าไปตรงซอยนี้ต่อมันจะมีแบบรู้สึกมันจะมีร้านอะไรอยู่เดี๋ยวไปเดินดูแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะนั่งรถ BRT กลับไปที่ ช่องนนทรีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กลับบ้านประมาณนี้แหละ ตอนนี้ก็ดื่ม กาแฟกินเค้กอะไรเรียบร้อยนะครับที่ร้านนี้นะแล้วก็กินข้างกันเลยตรงนั้นก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ร้านกาแฟนะครับอยู่นนทรีซอย 5เดี๋ยวซันจะพาทุกคนเดินไปด้านนี้ ตอนนี้ซันมา <laughs> อีกหนึ่งวัดนะครับก็คือพอเรามาถึงที่ BRT นะแล้วเราก็นั่งรถ วินมอเตอร์ไซค์นะจาก BRT นาราราม 3นะครับมาถึงที่วัดช่องลมตอนนี้อยู่ที่20 บาทนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระสักนิดนึงที่วัดช่องลม อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละทุกคน แต่ไม่แน่ใจว่า วัดปิดหรือยังเพราะว่าตอนนี้ 4 โมงเย็นแล้ว สาธุแล้วก็ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆแล้วกันเนาะ เพราะว่า วัดเขาก็อาจจะ มันแบบไม่ได้เปิดตลอดทั้งวันนะ สาธุ อ๋อเป็นประมาณนี้ นี่คือวัดช่องลม อ๋อเป็น วัดครับ ประมาณนี้แล้วเขาต้อง ไปทำบุญตรงไหน เหมือนจะไม่มีที่ <laughs> เหมือนจะไม่มีที่ทำบุญอ๋อนี่ไงตรงนี้เปิดอยู่ยังเปิดอยู่เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันดีกว่า ตอนนี้ซันก็เดินออกมาจากวัดช่องลมนะครับก็เดี๋ยว อาจจะนั่งวินมอเตอร์ไซค์กลับไปนะที่ BRT อีกทีหนึ่งนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้